คันนี้รับน้ำหนักปลาได้กี่โลครับ นี่ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับ ที่ได้ยินเป็นประจำเลยนะครับ ก็มักจะมีลูกค้านะครับ เข้ามาถามว่าคันนี้รับน้ำหนักปลาได้กี่โลครับ นี่นะฮะต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ ความจริงแล้วนะครับคันเบ็ดแต่ละคันเนี่ยนะครับ แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับ ไม่ได้บ่งบอกถึงน้ำหนักปลานะครับ แล้วก็ไม่ได้เลือกน้ำหนักปลานะครับ ว่าคันนี้รับน้ำหนักปลาได้กี่โลคันนี้รับน้ำหนักปลาได้กี่โล จริงๆขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ ในการตกปลาและสไตล์ของนักตกปลาแต่ละท่านด้วยนะครับ ถ้าถามว่าคันเล็กๆ รับปลาใหญ่ได้ไหมนะครับ ต้องลองไปถามน้าๆที่ชอบใช้คันอ่อนๆ ชอบใช้คันเล็กๆดูนะครับ ว่ารับได้ไหมนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าสบายนะครับ ก็ความจริงแล้วนะครับ ถ้าคันอ่อนหรือคันเล็กเนี่ยนะครับ ก็ ต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็ใช้ชั้นเชิงในการ control ในการเล่นกับปลามากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ คันเล็ก คันอ่อนสายเล็กเนี่ยนะครับ ก็มีวิธีการในการเล่นแล้วก็ชั้นเชิงที่มากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ในกรณีเดียวกันนะครับ ถ้าคันแข็งนะครับ แต่ว่าเป็นสไตล์งัดตะพึดตะพืองัดอย่างเดียวนะครับ ก็คันก็สามารถหักได้เช่นกัน หรือสายก็ขาดได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าคันเบ็ดนี้ตกปลาได้กี่โลครับ จึงไม่มีคำตอบนะครับ อยู่ที่การเล่นนะครับ อยู่ที่การจัดชุด อยู่ที่สภาพหมาย อยู่ที่สไตล์การเล่นของน้านักตกปลาแต่ละท่าน นะครับ ก็สำหรับน้าที่ตกปลาอยู่แล้วนะครับ ใช้คันอ่อนหรือคันแข็งนะครับ รับปลาได้น้ำหนักเท่าไหร่กันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ แล้วก็ฝากน้านะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เกี่ยวกับการตกปลาเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาแบบนี้นะครับ เราก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ